ถ้าถามว่าไทยคืออะไร ถ้าเราค่อยๆนึกเนี่ยก็ชักเริ่มตอบยากเหมือนกันนะฮะตอนแรกเราอาจจะพูดถึงไทยคือประเทศไทยคือดินแดนที่เราอาศัยอยู่ที่เราเกิดมา
ครับ
ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม หรือคืออะไรแน่คุณเสงมองยังไง ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าคือเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ ที่ผูกพันกันและกันผ่านกาลเวลา ยิ่งนาน ยิ่งประทับใจ
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง 6 ทศวรรษซีคอน
กลับมาพบกับรายการ2คน2ประวัติศาสตร์อีกครั้งนึงครับ วันนี้เรามากันที่เห็นอาคารข้างหลังนี่ก็คือมิวเซียมสยามนะครับอยู่ใกล้ๆกับท่าเตียนจากวัดโพนะฮะเดินมาไม่ไกลนะครับวันนี้ ผู้ร่วมรายการกับผมขาประจำนะฮะที่หายไปหลายตอนเลยตอนนี้กลับมาแล้วนะครับก็พบกับอาจารย์นิรุตโลหะรังสีนะครับ
สวัสดีครับก็ ไม่เจอนานนะครับได้กลับมารอบนี้มามิวเซียมสยาม ซึ่งถือว่าเป็นถิ่นกำเนิดของผมก็ว่าได้นะที่นี่ จากเดิมที่เคยเป็นอาคารกระทรวงพาณิชย์เก่า นะครับแล้วก็ตอนนี้ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นสถาบันเพื่อการเรียนรู้แห่งชาตินะครับว่าในเรื่องของการจัดเป็นนิทรรศการหมุนเวียนนะครับในตอนต่างๆวันนี้เราก็จะมาดูมิวเซียมสยามกัน
วันนี้เราจะมาเที่ยวกันนะครับอาคารนี้ก็เป็นอาคารเก่าที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6นะฮะ ออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิตาเลียนที่เป็นขาประจำในการออกแบบอาคารสำคัญในกรุงเทพเลยนะฮะเช่น อาคารพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับแล้วก็อีกหลายๆที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับก็คือตามันโย
ครับ
นะคนนี้ก็จะมีบทบาทสำคัญในการสร้างอาคารสำคัญของกรุงเทพตั้งแต่ช่วงรัชกาลที่5ที่6เป็นต้นมานะครับ
ครับ เห็นอาคารฝรั่งลักษณะหน้าตาแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นผลงานของตามันโยแทบทั้งสิ้นเลย
ของตามันโยแล้วก็มีสถาปนิกท่านอื่นอีก 3-4 ท่านนะฮะที่ในช่วงตั้งแต่รัชกาลที่5เนี่ยที่
ครับ
กรุงเทพเราก็เรียกว่ามีความนิยมในการสร้างตึกแบบฝรั่ง
ครับ
นะครับถือว่าเป็นเมือง เอกเมืองหนึ่งของโลกที่สถาปนิกจากทั่วโลกมารวมกันอยู่
ครับ
นะสร้างวังสร้างอาคารต่างๆตามแบบ ความนิยมของยุคสมัย
ครับ
นะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าชมนิทรรศการภายในมิวเซียมสยามนะครับเราก็จะมาดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ โอเคตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 3 ของอาคารมิวเซียมสยามนะฮะซึ่งมันเป็น
ครับ
จุดที่แสดงนิทรรศการตอนนี้ เขากำลังแสดงนิทรรศการเรื่องถอดรหัสไทย
ใช่ครับ
คืออะไรฮะ
นั่นแหละสิครับเราจะต้องมาตั้งคำถามกันก่อนว่าไทยที่เรารู้จัก กับไทยที่แท้จริงเป็นยังไงแล้วแต่ละคนก็จะมีคำจำกัดความคำว่าไทยเนี่ยแต่ละคนคงจะไม่เหมือนกันอย่างอาจารย์คิดว่า ถ้าไทยเนี่ยคืออะไรครับ
น่าจะเรื่องยาวเรานั่งคุยกันแล้วกันนะครับคุณเสง
ฮะ
ถ้าถามว่าไทยคืออะไร ถ้าเราค่อยๆนึกเนี่ยก็ชักเริ่มตอบยากเหมือนกันนะฮะตอนแรกเราอาจจะพูดถึงไทยคือประเทศไทยคือดินแดนที่เราอาศัยอยู่ที่เราเกิดมา
ครับ
ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม หรือคืออะไรแน่คุณเสงมองยังไง
เวลาที่ เราไปต่างประเทศและขายวัฒนธรรมสิ่งนี้ที่เรียกว่าถูกเรียกว่าไทยอย่างเช่นน้ำพริกปลาทู ต้มยำกุ้ง
อ่า อ่า
ผัดไทย รถตุ๊กตุ๊ก
อืม
มวยไทย
อ่า
เหล่านี้เนี่ยมันถูกผลิตมาเพื่อเหตุผลบางประการและนำมาสู่การทำให้เราเข้าใจว่านี่ คือความเป็นไทย
ก็คือ
เพื่อตอบโจทย์บางอย่าง
เป็นศิลปะวัฒนธรรมย่อยๆหลายๆอย่างที่มารวมกัน แล้ว คนไทยหรือคนต่างชาติบางส่วนเนี่ยเห็นปุ๊บแล้วเขารู้ว่าเนี่ยคือไทย
ครับ นั่นแหละสิครับ
อาจจะรวมถึงชุดไทยนะที่คนไทยตอนนี้ก็จะนิยมมาใส่ถ่ายรูปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแม้กระทั่งบางคนไปใส่ที่ต่างประเทศด้วยซ้ำเพื่อถ่ายรูปนะฮะ
ครับ
ซึ่งในที่สุดเนี่ย มันเป็นความเข้าใจร่วมกันว่านี่คือไทยแต่พอให้นิยามจริงๆเนี่ยก็ตอบยากว่าไทยคืออะไร
ครับ ตอบยาก
เราอาจจะเปรียบเทียบจีนคืออะไร อินเดียแขกคืออะไรญี่ปุ่นคืออะไรยุโรปฝรั่งแต่ละชาติคืออะไร ซึ่งผมคิดว่าอันนี้มีเป็นคำถามที่น่าจะตอบยากทั่วโลกเลยนะฮะ
ฮะ
พอนิยามจริงๆเพราะว่า นิยามความเป็นชนชาติใดชาติหนึ่งเนี่ยมันเป็น นิยามที่เกิดขึ้นใหม่ สมัยก่อนถอยไปสัก100 กว่าปีขึ้นไปเนี่ย ยังไม่มีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าคนยังไม่รู้สึกว่า
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ต้องเอามานั่งตอบคำถามกันว่า เชื้อชาติชนชาติของแต่ละคนเนี่ยคืออะไรนะครับเมื่อก่อนก็อาจจะ นิยามกันที่ภาษาที่ใช้พูด
ฮะ
โอเคแน่นอนก็จะมีวัฒนธรรมย่อยของแต่ละภาษาที่ใช้พูดเนี่ยต่างกันบ้างเหมือนกันบ้าง แต่พอตอนหลังเนี่ยมันเกิดแนวคิดของการ แนวคิดเขาเรียกรัฐชาติเกิดขึ้นนะฮะหรือประเทศที่มันมีการตีเส้นพรมแดนชัดเจนซึ่งนี่เป็น
ครับ
concept ที่เกิดขึ้นในช่วง100 กว่าปีมานี้นะฮะแล้วก็ประมาณช่วงรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมาเนี่ย ซึ่งเกิดขึ้นจากชาติตะวันตกที่เดินทางไปทั่วโลกล่าอาณานิคมเนี่ยก็เริ่มมีการตีใช้เขาเรียกภูมิศาสตร์สมัยใหม่ นะทุกชาติจะต้องมีเขตแดนพรมแดนที่ชัดเจน เมื่อก่อนไม่มีนะฮะพอมันมีการตีเส้นพรมแดนของแต่ละชาติเกิดขึ้นปังเนี่ย ในแต่ละพื้นที่ที่มีการ เป็นรัฐชาติหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีวัฒนธรรมย่อย อย่างของไทยเราเนี่ยทางเหนือทางใต้อีสานภาคกลางเองเนี่ยมันก็มีวัฒนธรรมย่อยที่ต่างกันแม้กระทั่งภาษาพูดท้องถิ่นก็ไม่เหมือนกัน แต่ concept ที่เรานิยามความเป็นชาติหรือความเป็นไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นเพื่อให้ครอบคลุมทั้งหมด ซึ่งอันนี้เป็นแนวคิดใหม่ซึ่งเวลาเราตอบเนี่ยบางทีถึงบอกว่ามันตอบไม่ได้มันคืออะไรมันจึงต้องมองผ่านสิ่งที่เป็นองค์ประกอบย่อยอย่างที่คุณเสกบอก
ครับ ฮะ
อาหารการกินรถตุ๊กตุ๊กบ้างหรือ ชุดไทย
ฮะ
หรือมวยไทยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆที่มาประกอบกัน
ฮะ
เป็นภาพใหญ่ พอเป็นภาพใหญ่ปังเนี่ย มันกลับหานิยามที่รวบยอดไม่ได้ นะซึ่ง ที่มิวเซียมสยามตอนนี้กำลังมีนิทรรศการ ในสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้อยู่นะฮะ
ครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมกันเนี่ยผมอยากให้คนที่ชมรายการของเราลองค่อยๆนึกตามไปด้วยนะครับว่าถ้าเราตั้งคำถามที่มันง่ายแต่ตอบยากว่าไทยคืออะไรเนี่ยท่านนึกถึงอะไรกันบ้างและสำหรับในมิวเซียมสยามที่นี่เนี่ยกำลังจัดนิทรรศการในเรื่องของการถอดรหัสความเป็นไทยเดี๋ยวก็จะมีในนัยยะต่างๆนะครับที่ทำให้เราค่อยๆถึงบางอ้อในที่สุดว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เรารับรู้เข้าใจกันมาเสมอเนี่ยมันมีวิวัฒนาการกันมาอย่างไรบ้าง
ก็ในนิทรรศการเนี่ยก็จะเริ่มต้นนะถ้าเราจะเห็นในห้องแรกเลยนะฮะ <coughs> ก็จะเป็นห้องที่เรียกว่าเป็นมีเทคโนโลยี
ครับ
มาช่วยนะฮะก็จะมีแสงสี
ครับ
มีดนตรีประกอบนะฮะมีเสียง
ครับ
นะแล้วก็มีเทคโนโลยีของการจัดนิทรรศการที่ ไฮเทคขึ้นนะครับ
ซึ่งผมชอบมากนะฮะสำหรับในแนวความคิดในการนำเทคโนโลยีมาผสมผสานกับเรื่องราวกับสิ่งที่น่าสนใจ แบบแนวประวัติศาสตร์เรื่องที่น่าเบื่อสำหรับใครบางคนนะครับจะดูน่าสนใจยิ่งขึ้นเมื่อมันมีเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานบวกกับการทำเนื้อหาที่ดีมากเพียงพอเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ชวนหลงไหลแล้วน่าติดตามเข้าไปในประเด็นต่างๆอย่างในห้องแรกเนี่ย
ซึ่งอันนี้ ต้องยกเครดิตให้กับผู้ออกแบบนิทรรศการนะครับก็คืออาจารย์ปรามินทร์เครือทอง
ฮะ ครับ ครับ
หรือคุณหลงซึ่งก็เป็นเพื่อนของเราเองนะฮะซึ่งก็เป็นคนที่ดูแลนิทรรศการที่นี่มาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของมิวเซียมสยามนะฮะถอยไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็นิทรรศการนี้ก็จะแสดงต่อไปอีก ยาวนานพอสมควรนะฮะใครว่างก็มาชมได้
ครับ
ที่นี่เนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วยการนิยามว่าความเป็นไทยคืออะไรนะครับถอยไปตั้งแต่ยุคโบราณเลยนะฮะแต่ภาพที่เห็นนะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ตั้งแต่ก่อนทวารวดี
ครับ
มาถึงทวารวดีนะฮะมาถึงศิลาจารึกหลักที่หนึ่งมาถึง อยุธยา ธนบุรี มาถึงรัตนโกสินทร์
ครับ
ผ่านภาพตัวแทน ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวแท่งศิลาจารึกเอง
ครับ
ภาพ ของหม้อไหบ้านเชียง
ครับ
นะครับภาพของโบราณวัตถุ อันนี้คือภาพกว้างมากๆนะครับแต่ที่ผมบอกมาเนี่ยตั้งแต่ยุคโบราณทวารวดีนะฮะสุโขทัยอยุธยาธนบุรีกรุงเทพช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย คำว่าความเป็นไทยยังไม่เกิดนะฮะยังไม่มีใครคิดเรื่องนี้ว่าความเป็นไทยเกิดขึ้น ได้มาอย่างไงคืออะไรไม่มีใครมีข้อสงสัยในเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในความคิดนะฮะ จนความเป็นไทยผ่านนิทรรศการเนี่ยที่แสดงให้เราเห็นเนี่ย ก็มาเริ่มต้นขึ้นน่าจะในช่วงสัก100 ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับโดยประมาณนะฮะ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ผ่านการกำหนด โอเคแน่นอนมีอิทธิพลของตะวันตกของอังกฤษของฝรั่งเศสที่เข้ามานะครับมันทำให้ ชนชั้นนำของเราเนี่ย จะต้องเริ่มคิดถึง อย่างที่ผมบอกอาณาเขตประเทศชัดเจนละประเทศไทยเป็นรูปขวานทองแบบที่เราเข้าใจกันละนะฮะ มันทำให้จะต้องมีการสร้างความหมายบางอย่างร่วมกันของคนทั้งดินแดน ที่เป็นเขตประเทศไทยปัจจุบันเกิดขึ้น แล้วคนหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญมากๆก็คือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะซึ่งถือว่าเป็นพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยก็เริ่มมีการตีความประวัติศาสตร์ เริ่มมีการนำเอาสิ่งที่เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุของไทยมากำหนดนิยามแบ่งหัวข้อกำหนดสกุลช่างต่างๆแล้วก็เริ่มเขียนหนังสือประวัติศาสตร์เล่มแรกๆอย่างที่เราคุ้นชื่อกันอย่างเช่นไทยรบพม่านะนี่เป็นเล่มดังเลยตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนนั้นก็ท่านใช้คำว่าพระราชประวัติ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ประมาณนี้นะครับซึ่งทำให้เราเห็นภาพรวม คือหมายถึงว่าคนที่อยู่ในดินแดนประเทศไทยมีประวัติศาสตร์ย้อนหลังกลับไปเนี่ยร่วมกัน นะฮะในมุมนี้คุณเสงเพิ่มเติมอะไรไหมฮะ
น่าสนใจตรงที่ว่า ท่าน เก่ากว่าของกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยรัชกาลที่ 4 น่าจะเป็นต้นแบบที่นำมาสู่การเป็น nation state เป็นรัฐชาติได้เป็นรูปธรรมมาก
ไกลๆเพราะว่าในช่วงรัชกาลที่4เนี่ยยังไม่มีพรมแดนที่เกิดขึ้นแต่มีอิทธิพลจาก
ครับครับ ครับ
การล่าอาณานิคมเข้ามาแล้วนะครับรัชกาลที่4เนี่ยท่านก็พยายามที่จะ เรียกว่าเริ่มให้คำจำกัดความแบบไกลๆแล้ว
ครับ
นะครับว่าขอบเขตพื้นที่ของประเทศไทยมีตรงไหนบ้างนะครับ
ครับ
ท่านก็เป็นคนริเริ่มที่จะเรียก <coughs> ตัวเองว่าพระมหากษัตริย์แห่งกรุงสยามหรือพระเจ้ากรุงสยามนะครับ ด้วยการใช้คำว่าสยามแทน ชื่ออาณาจักร เดิมคำว่าสยามเป็นคำที่ต่างชาติเรียกเรานะฮะรัชกาลที่
ครับ
4 ท่านก็เป็นพระองค์แรกที่ ลงชื่อเวลาท่านเขียนหนังสือเขียนจดหมายเนี่ย
ตรงนี้น่าสนใจมาก
ว่า King of Siam นะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีคิงคนไหนเนี่ยที่ จะบ่งบอกในการเป็นตัวตนของ อำนาจของคำว่าสยามเกิดขึ้นเลย
ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ท่านในระหว่างที่ท่าน เป็นพระนะฮะ
ครับ
ในช่วงรัชกาลที่3เนี่ยรัชกาลที่4ทรงผนวดเป็นพระภิกษุ27 ปีคือเท่าอายุรัชสมัยร .3 ท่านเป็นพระและท่านก็ได้เปิดหูเปิดตากับ
ครับ
ความรู้ทั่วโลกนะฮะผ่านพระสหายที่เป็นชาวตะวันตก
ครับ
อังกฤษฝรั่งเศสอเมริกันต่างๆนะครับรวมถึงการอ่านหนังสือจากต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ ภาษาอังกฤษจาก สิงคโปร์นะครับหนังสือพิมพ์ไทยที่เกิดขึ้นโดยหมอบรัดเลย์นะครับหรือการสั่งหนังสือเล่มสำคัญจากต่างประเทศเข้ามาและท่านก็รู้ภาษาต่างชาติเนี่ยภาษาตะวันตกเนี่ยพูดได้หลายภาษานะครับและท่านก็เปิดหูเปิดตาท่านก็มองเห็นความเป็นไปของโลก ดังนั้นเนี่ยในช่วงที่ท่านเป็นพระเนี่ยท่านก็สั่งสมความรู้ประสบการณ์มุมมองต่างๆเนี่ยพอท่านขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ท่านก็ทรงริเริ่มที่จะ ปรับเปลี่ยนแปลงสยามเนี่ยให้กลายเป็นแนวทางแบบที่สอดคล้องไปกับ
กระแสโลก
กระแสโลกนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นเหตุเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เพื่อทำให้สยามนั้นรอด
เราจำเป็นจะต้องขึ้นขบวนนี้ให้ทัน
ใช่ฮะ
มิฉะนั้นอาจจะนำมาซึ่งปัญหาในเวลาต่อมาได้
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันมี concept ใหม่เกิดขึ้นคือรัฐชาติเกิดขึ้นแล้วนะฮะแต่สยามตอนนั้นนะยังเรียกว่า
ครับ
ค่อยๆยังไม่อยู่ในช่วงที่เป็นรัฐชาติเต็มตัวแต่รัชกาลที่
ครับ
4 ท่านก็ทรงเห็นตรงนี้แล้วว่ามันแนวโน้มนี่มาแน่นอนนะฮะ
ครับ ครับ
ท่านก็ริเริ่มตั้งแต่การฉลองพระองค์ในชุดสากลบ้างนะครับ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงขนบธรรมเนียมหลายอย่างนะครับการทำสนธิสัญญากับอังกฤษนะฮะอย่างที่เรารู้จักกันสนธิสัญญาเบลลิงอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเปิดให้นานาชาติได้สามารถที่เข้ามาค้าขายในสยามได้นะครับตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่เราเริ่มปรับตัว
ครับ
ผมกับอาจารย์เส่งนิรุตโลหะรังสีก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ได้ติดตามรายการ2คน2ประวัติศาสตร์มาโดยตลอดนะครับ
ถ้ายังไงก็ตามนะครับฝากกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับเราสองคนจะได้มีเรี่ยวแรงที่จะทำรายการดีๆอย่างนี้นำเสนอกับทุกท่านต่อไปครับเช่นเรามีคำทักทายเกิดขึ้นในช่วงจอมพลป.คือคำว่าสวัสดี
ครับ ครับ
คำนี้เรารู้สึกมันคือไทยเลยนะฮะแต่โอเครากศัพท์มันมาจากภาษาแขกอยู่แล้วล่ะนะฮะสวัสดี
ครับ
คำนี้ถูกกำหนดให้กลายเป็นคำทักทายใหม่